กรี๊ดทุกคนมามุงกันตรงนี้เร็ว มีเรื่องจะเมาส์คือมันมี vlogger สาวเกาหลีคนนึง ทริปกรุงเทพของนางครั้งนี้ โอ้โห peak ใน peak ตั้งแต่ก้าวขาลงจากเครื่อง เรื่องมันก็เริ่มเลย แต่มันยังไม่สุด จนกระทั่งนางไปเจอ ของแปลกเสียบไม้กลางถนน แล้วนาง นางกินจริง ช็อกมาก อยากรู้ละสิว่ารสชาติมันเป็นยังไง แล้วทริปนางจะวุ่นวายเบอร์ไหน มา เดี๋ยวเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นเลย ตะลึงตาค้าง สาวเกาหลีใจกล้าลองเนื้อจระเข้เสียบไม้ครั้งแรกกลางกรุง กินได้จริงหรอ อ่ะ มา เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เรื่องมันเริ่มที่อินชอนนู้นเลย สาวน้อย vlogger คนนี้กำลังเห่อของเล่นใหม่ในสนามบิน มันคือหุ่นยนต์ช่วยขนกระเป๋า Air Porter นางก็ตื่นเต้นใหญ่เลย น่าทึ่งมาก เอากระเป๋าไปสแกน ปรากฏว่าน้องหุ่นยนต์แอบเมาทิพย์นิดนึงจ้า เดินซิกเซกไปมาไม่ค่อยตรงทาง อ่ะ เอานะ สุดท้ายก็พากันไปถึง gate จนได้ น้องหุ่นก็บ๊ายบายกลับไป นางก็นั่งรอสวยๆ บอกว่าที่เกาหลีเริ่มอากาศเย็นสบายแล้ว แต่ตัวนางกำลังจะไปที่ที่ร้อนกว่านั้น นั่นคือกรุงเทพ เมืองแห่งอาหาร City of Gastronomy นางบอกชอบกรุงเทพมาก เพราะจะได้มาโฮคัง โฮคังคือการไปพักผ่อนในโรงแรมหรูๆ และที่สำคัญจะได้กินอาหารไทยรสต้นตำรับที่นาง love ว่าแล้วก็โดดขึ้นเครื่อง หก ชั่วโมงชิวๆ landing ปุ๊บที่ดอนเมือง ก็โชว์โปรทำ คิว อาร์ code เข้าเมืองมาตั้งแต่เกาหลีแล้ว ไม่เหมือนคนเกาหลีคนอื่นๆ ที่มายืนงงๆทำกันหน้างาน ใครจะมาไทยนางแนะนำให้ทำมาก่อนเลยนะจ๊ะ ทีนี้นางหิว โทษข้าวกระเพราไก่บนเครื่องว่าอร่อย แต่มันน้อยไปหน่อย ก็พุ่งตัวเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นในสนามบินเลยสิ เดินวนไปวนมา สุดท้ายจบที่ตู้ร้อน จัดมาสองไม้ ไม้กุ้งกับไม้ไก่ พอกัดไก่เข้าไปคำแรก อือหือเค็ม นางว่าเจี๊ยบโจริม รสชาติคล้ายไก่ยังยมที่เกาหลี แต่มีกลิ่นแกงกะหรี่นิดนึง พอกินเสร็จนางซดน้ำมะพร้าวตาม ทำหน้าเยเกเลยจ้า สงสัยกลิ่นไม่คุ้น ส่วนไม้กุ้ง รสชาติผ่าน คุ้นเคย เหมือนลูกชิ้นปลาบ้านนาง ออกจากสนามบินก็เรียก Grab แอบชมแท็กซี่เขียวเหลืองบ้านเราว่าดูน่ารักดี นั่งรถเข้าเมืองประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาที ก็มาถึงโรงแรม แรมบูเตวิลเลจโฮเทล พอลงจากรถเท่านั้นแหละ คุณพระ ตกใจตาโต ร้าน King Cannabis ร้านขายกัญชาตั้งอยู่ที่ชั้นหนึ่งของโรงแรมเลย นางก็รีบอธิบายให้ผู้ชมฟัง แถมย้ำเตือนคนเกาหลีเลยนะว่า คนเกาหลีห้ามสูบหรือซื้อเด็ดขาด เสียงจริงจังมาก เข้าไปเช็คอิน พนักงานก็บริการดี พาไปส่งถึงห้อง ไม่งั้นมีหลง โรงแรมใหญ่และซับซ้อนเกิน พอเข้าห้อง อ่ะ ก็ตามราคานะ นางจองมาได้แบบถูกมาก ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน วอน นางชมว่าทำเลที่ตั้งสุดยอดมาก คุ้มสุดๆ วิวจากหน้าต่างก็เห็นตึกเพื่อนบ้านกับนกพิราบเกาะอยู่บ้าง ส่วนแอร์ในห้องนี่อย่างกับรถถัง แต่นางว่าใช้ง่ายดี เพราะเป็นแบบหมุนๆ พัก สามสิบ นาที เปลี่ยนชุดเป็นสีดำสบายๆ พร้อมลุย แต่นางแอบบ่นว่าทางเดินในโรงแรมเหม็นบุหรี่แรงมาก ใครแอบสูบในห้องเนี่ย ตั้งใจจะออกไปเดินเล่นแถวแม่น้ำ ถ้าเจอร้านบรรยากาศดีๆ ก็จะฝากท้องมื้อเย็นที่นั่นเลย เดินออกมาหน้าโรงแรม โอ้โห คึกคักสุดๆ ของขายเพียบ เสื้อผ้า กระเป๋า ร้านนวด ผู้คนดูเป็นมิตร นางแวะร้านเสื้อผ้าแห่งหนึ่ง เจอชุดเดรสสีสันสดใส เท่าไหร่คะ พ่อค้าบอก ห้าร้อยห้าสิบ แพงเกินไป โห ต่อเก่งมาก พ่อค้าเลยเสนอ สามร้อย นางก็ลองต่อชุดดำลายๆที่ สี่ร้อย แต่สุดท้ายตัดสินใจเลือกชุดสีเขียวแทน ยืนยันว่าขอของใหม่นะ New One สรุปได้ชุดสีเขียวมาในราคา สี่ร้อย บาท ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน วอน เดินออกมายังมีความสุข แต่ก็แอบคิดว่าน่าจะต่อเหลือ สามร้อย ได้นะ ฮ่าฮ่า จากนั้นนางก็เดินไปสวนสันติชัยปราการริมแม่น้ำเจ้าพระยา เห็นระดับน้ำในแม่น้ำสูงมาก แถมขุ่นเชียว นางเห็นเรือด่วน เรือโดยสารที่อยากจะนั่งในวันพรุ่งนี้ เหลือบไปเห็นกลุ่มนักเรียนในเครื่องแบบ อ่ะ เดินตามดีกว่า เข้าซอยเล็กๆนี่แหละ ประเทศไทยจริงๆ กะจะไปกินร้านอาหารที่เลงไว้ ปรากฏว่าร้านปิดจ้า ยังไม่หกโมงเย็นเลย ปิดไวจังเลย อดกิน เดินต่อไปเรื่อยๆ ถามทางคนแถวนั้น โก้ ขอบคุณค่ะ เดินผ่านซอยนั้น ทะลุซอยนี้ หลังจากเดินหาอยู่สักพัก เธอก็ตัดสินใจเลือกร้านอาหารร้านหนึ่งชื่อว่าโซซามเซน พนักงานเสิร์ฟแนะนำเมนูซาโมซ่าไก่ นางเปิดเมนูดู ตื่นเต้นมากเมื่อเห็นเมนูโปรด แกงเขียวหวานไก่ ในราคาเพียง หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ที่เกาหลีตั้ง หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน วอน แพงกว่าเยอะ นางจึงสั่งซาโมซ่าไก่กับแกงเขียวหวานไก่ ขอความเผ็ดปานกลาง medium spicy ระหว่างรออาหาร พนักงานในร้านก็โชว์ skill ตียุงไฟฟ้าไล่ตียุง เสียงดัง แปะ แปะ นางทั้งตกใจทั้งขำ พออาหารมาเสิร์ฟ มียุงเล็กๆ มาหนึ่งกลุ่มด้วย นางก็รวบผมขึ้นพร้อมทาน เริ่มชิมซาโมซ่าก่อน อืม ไส้ไก่แน่นๆ รสแกงกะหรี่ พอลองจิ้มกับซอสโยเกิร์ต เลิศมาก ชอบมาก ต่อมาชิมแกงเขียวหวาน ซดไปคำแรก อร่อยมาก แต่รู้สึกเหมือนขาดอะไรบางอย่างไป อ๋อ ข้าวนั่นเอง พอสั่งข้าวสวยหนึ่งถ้วยมาทานคู่กัน นางมีความสุขมาก อร่อยขึ้นเยอะ นางเจอมะเขือพวงในแกง พอลองทานมันแตกในปาก นางชอบ feel นี้มาก สรุปนางซัดเรียบทั้งสองจาน กินเหมือนพายุเข้า อิ่มและพอใจกับมื้อนี้มาก เช็คบิลมา สามร้อยเก้าสิบ บาท ฟินสุดๆ
เดินกลับที่พักท่ามกลางบรรยากาศคึกคักยามค่ำคืน นางอิ่มและมีความสุขมาก ระหว่างทางนางไปสะดุดตากับร้าน Crocodile Barbecue จระเข้ปิ้ง พ่อค้าก็เชิญชวนให้ลอง บอกว่าอร่อยมาก นางก็ดูหวาดกลัว แต่ก็อยากรู้อยากเห็น พ่อค้าโชว์จระเข้ตัวเล็ก อายุ หก เดือนที่เสียบไม้ย่างอยู่ นางลองเอามือสัมผัสที่หัวจระเข้ รู้สึกเหมือนปลาแห้ง สุดท้ายนางก็ตัดสินใจลองหนึ่งไม้ พอกัดเนื้อจระเข้เข้าไปคำแรก เฮ้ย ทำตาโต นางรู้สึกประหลาดใจ บอกว่ารสชาติเหมือนไก่ผสมกับกบ ใช่ นางว่าเหมือนกบย่างที่เคยกินตอนเด็กๆ มันอร่อยและไม่มีกลิ่นคาวเลย ขณะที่กำลังกิน นางก็เหลือบไปเห็นจิ้งจกหรือตุ๊กแกตัวใหญ่ lizard บนพื้น พ่อค้าจึงชวนคุยต่อ และพยายามขายแมงป่อง ชองกัล เสียบไม้ แต่พ่อค้าบอกว่าแข็งมาก เขาเองก็ไม่กิน อ้าว ฮ่าฮ่าฮ่า นางทึ่งมากที่ตัวเองกล้ากินเนื้อจระเข้ ต่อไปนะคะ นางลองเดินเข้าไปในถนนข้าวสาร บรรยากาศที่นั่นวุ่นวายและเสียงดังมาก มีผู้คนหนาแน่นและเปิดเพลงเสียงดัง นางบอกว่ารู้สึกเหมือนพลังงานชีวิตกำลังถูกดูด ฮ่าฮ่าฮ่า นางจึงตัดสินใจเดินกลับโรงแรม ตัดมาที่เช้าวันรุ่งขึ้น อากาศดีมาก นางโชว์ชุดสีเขียว เสื้อคล้องคอและกระโปรงยาวที่ซื้อมาเมื่อวาน เปลี่ยนชุด พร้อมลุย วันนี้ตั้งใจจะกลับไปร้านอาหาร มุกรีสอร์ทที่เมื่อวานไปแล้วร้านปิด วันนี้จะไปทานเป็นมื้อเช้าควบมื้อเที่ยง พอไปถึงร้าน อ้าว ต้องถอดรองเท้าก่อนเข้าร้านด้วย นางนั่งลงดูเมนู ราคาดีมาก นางสั่งผัดไทยรวมมิตร และส้มตำอ่าฮะ ที่หน้าตาเหมือนลาบหมูมากกว่า และชาน้ำมะนาวเย็น ชามาเสิร์ฟเร็วมาก แต่หวานเจี๊ยบ พออาหารของเธอมาเสิร์ฟ ลาบหมูมีกลิ่นผักชีแรงมาก นางเริ่มชิมผัดไทยก่อน และอุทานว่า แดบัก สุดยอด นางบอกว่ารสชาติเข้มข้นมาก และแตกต่างจากที่เคยกินในเกาหลีอย่างสิ้นเชิง กุ้งก็ตัวใหญ่ สดและอวบอ้วน นางย้ำว่ารสชาติมันต่างกันจริง ๆ และอร่อยกว่ามาก นางแนะนำร้านนี้อย่างยิ่ง ชื่นชมทั้งราคาที่ถูก และรสชาติที่อร่อยแบบต้นฉบับ ถึงกับบอกว่าก่อนกลับกรุงเทพจะต้องกลับมากินอีกสองครั้ง นางทานอาหารจนหมดเกลี้ยงทั้งสองจาน ค่าเสียหายมื้อนี้รวมทั้งสองจานและเครื่องดื่มหนึ่งแก้ว เพียง ร้อยเจ็ดสิบ บาท ถูกเกิน นางทึ่งมากและพูดว่า นี่สินะ เหตุผลที่คนมาเมืองไทยเพื่อกิน ขณะที่กำลังออกจากร้าน นางก็เจอกลุ่มนักเรียนที่นางเห็นเมื่อวาน สวมชุดเครื่องแบบลูกเสือ เนตรนารี น่ารักเชียว นางกลับมาที่สะพานข้ามคลอง และบอกว่าจะไปที่ท่าเรือเพื่อขึ้นเรือโดยสาร มาถึงท่าเรือพระอาทิตย์ เอ็น สิบสาม ซื้อตั๋วราคา สี่สิบ บาท พนักงานบอกให้รอ ยี่สิบห้า นาที เมื่อเรือมาถึง นางก็นั่งไป ตอนแรกนั่งชั้นบน ซึ่งเป็นโซนเปิดโล่ง แต่แดดแรงเกินไป เลยย้ายลงมานั่งที่ชั้นล่างซึ่งมีเครื่องปรับอากาศ สิบ นาทีต่อมา นางรู้ตัวว่า เลยป้ายจ้า นั่งเพลินไปหน่อย มาลงที่ท่าเรือวัดอรุณ ซึ่งจริงๆ แล้ว นางอยากไปคาเฟ่ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม เพื่อดูพระอาทิตย์ตกดิน โดยมีฉากหลังเป็นวัดอรุณ สลับร่างกันไปมา นางจึงต้องนั่งเรือข้ามฟากอีกต่อหนึ่ง ค่าโดยสาร สิบ บาท เมื่อข้ามมาถึงอีกฝั่งที่ท่าเตียน นางก็พบร้านอาหารกึ่งคาเฟ่ชื่อ Before Sunset นางเลือกขึ้นไปที่ชั้น สาม แอร์เย็นฉ่ำ และวิววัดอรุณจากหน้าต่างก็สวยงามน่าทึ่ง นางสั่งค็อกเทลสีแดงสดหน้าตาสวยงามมาหนึ่งแก้ว แต่เมื่อเธอลองดื่ม เค็มมาก เพราะเกลือที่รองแก้วนั่นเอง ฮ่าฮ่าฮ่าดูเหมือนนางจะไม่ใช่สายค็อกเทลจริง ๆ หลังจากพักผ่อนประมาณหนึ่งชั่วโมง นางก็เดินไปตามถนนสายมิชลิน นางตั้งใจจะไปร้านโรงรถ นางพยายามจองล่วงหน้าสี่วัน แต่จองไม่สำเร็จ วันนี้เลยตัดสินใจ walk in เข้าไปเลย นางถามพนักงานว่า มาคนเดียวไม่ได้จอง มีโต๊ะไหม พนักงานบอกว่าจริง ๆ จองเต็มหมดแล้ว แต่สามารถให้นั่งทานได้หนึ่งชั่วโมงครึ่ง เย้ นางดีใจมาก ได้ที่นั่งที่บาร์ นางสั่ง มัสมั่นไก่ ตามคำแนะนำของพนักงาน และเบียร์ช้างหนึ่งขวด อาหารมาเสิร์ฟ เป็นมัสมั่นไก่ชามใหญ่กว่าที่คิด นางชิมไก่ในมัสมั่นและกล่าวชื่นชมว่า นี่คือไก่ที่นุ่มที่สุดเท่าที่เธอเคยกินมา มันชุ่มฉ่ำและนุ่มละมุนมาก นางประทับใจในรสชาติอย่างมาก เมื่อทานเสร็จ เช็คบิล ทั้งหมด เจ็ดร้อยหก บาท มีค่าน้ำเปล่าอีก แปดสิบ บาทด้วย นางแอบงง เธอบอกว่าแม้จะแพงแต่อร่อยมาก ดีใจที่ได้มา เธอกลับมาที่บริเวณท่าเรือ หรือแถวร้าน Before Sunset อีกครั้งตอนประมาณหกโมงครึ่ง เพื่อชมพระอาทิตย์ตกดิน วิววัดอรุณยามเย็นนั้นสวยงามมาก มีชายหนุ่มชาวไทยสองคนเข้ามาขอถ่ายรูปกับเธอด้วยนะ เธอบอกว่าบรรยากาศโรแมนติกมาก เธอสรุปการเดินทางในวันนี้ว่า เธอได้ลองทานอาหารหลากหลายมาก ตั้งแต่ร้านสะดวกซื้อ ร้านอาหาร local ร้านมุก รีสอร์ทไปจนถึงร้านมิชลิน โรงรถ ส่วนตัวเธอประทับใจร้านอาหาร local มากที่สุด ส่วนร้านมิชลินก็เป็นประสบการณ์ที่พิเศษ ตอนท้ายสุด เธอกลับมาที่ท่าเรือเพื่อขึ้นเรือโดยสารกลับที่พักในตอนกลางคืน เธอกำลังวิ่งเพื่อไปให้ทันเรือ และในที่สุดก็ได้ขึ้นเรือ เธอยืนชมวิวแม่น้ำยามค่ำคืน และวัดอรุณที่เปิดไฟสว่างไสวอย่างสวยงามเป็นการจบวันที่ perfect จริง ๆ เลย